สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกๆท่านนะครับ พบกันเช้าวันเสาร์ที่สิบสองนะครับเช้านี้ก็อากาศดีๆครับเย็นๆครับ เป็นวัน แม่แห่งชาตินะครับอดีตนะฮะ ในวันที่สิบสองก็รู้ๆกันดีนะครับ ที่ทุกคนต้อง เป็นวันหยุดนะครับวันหยุดของทุกๆท่านเลยนะครับ ก็ต่อเนื่องถึงวันจันทร์เลยด้วยนะฮะ ก็กราบสวัสดีคุณแม่ทุกท่านนะครับที่ชมรายการนี้อยู่นะครับ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง เฮงๆปังๆรวยๆนะครับ ทำอะไรก็ ถูกไปหมดครับสมปรารถนาแล้วกันนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะครับ กินข้าวแซ่บนอนหลับครับผมโอเคครับเดี๋ยวมาดูผลฮานอยกันหน่อยนะฮะปากกาไปไหนเอ่ย ไฮไลท์โอเค ว่ามีรัฐบาลลาวด้วยนะครับ อ่ามาดูสองแถวนี้ก่อนนะครับ อันนี้เฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ วี ไอ พี แล้วก็ลาวนะครับ พ่วงยันลาวเลยนะฮะ เอาที่นอยเฉพาะกิจก่อนนะหนึ่งหกเก้าห้าหกนะครับ หนึ่งหกเก้านะครับเข้าตรงนี้นะครับ หกเก้านะครับ หกเก้าอยู่ไหนเอ่ย ตรงนี้ หนึ่งหกเก้าห้าหกนะฮะ ห้าหกมีหรือไม่นะครับ ไม่มีนะ แล้วก็นอยกาชาดนะครับแปดแปดสี่ ห้าหกนะครับ แปดสี่ตรงนี้นะครับ แปดสี่ อ่าเป็นตัวชนด้วยนะครับเนี่ย ชนตัวนี้ก่อน แปดสี่ห้าหกนะครับ พิเศษนะครับเจ็ดเก้าหก หกเจ็ดเอาเก้าหกอีกแล้วนะครับ ห้าหกแล้วก็หกเจ็ดนะครับเจ็ดหกตัวชนด้วยนะครับ อ่าเข้านี่ครับ หกเจ็ดตรงนี้นะครับ นี่ครับ หกเจ็ดเก้าหกนะครับ น้อยปกตินะสองเก้าเก้าศูนย์แปดอามาเบิ้ลอีกนะครับ สองเก้าเก้าศูนย์แปดนะครับ ปึ๊บปึ๊บไม่เข้านะฮะ สองเก้าเก้าศูนย์แปดมีไหมไม่มี อันนี้ไม่เข้าเลยนะครับสองเก้าเก้าศูนย์แปด นอย วี ไอ พี ศูนย์ศูนย์สี่หกห้าครับหกห้าอีกแล้วนะครับ ห้าก็ไม่ปรากฏนะศูนย์สี่ตรงนี้นะครับ ศูนย์สี่มาฝั่งนี้เลยนะฮะ รัฐบาลลาวหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าแปดเจ็ดนะครับ แปดเจ็ดตรงนี้นะฮะ เจ็ดหนึ่งห้าแปดเจ็ดนะครับ อ่าส่วนสูตรใหม่ล่าสุดนะครับ ห้าหกมาอยู่ตรงนี้นะ สูตรใหม่ล่าสุด เจ็ดสี่เจ็ด อ่ะ อ่าวิ่งรูดแปดนะครับวิ่งรูดแปดก็มีแปดสี่นะ แปดสี่ศูนย์แปดนะครับศูนย์แปดตรงนี้นะครับเข้าตรงนี้นะฮะ แล้วก็แปดเจ็ดลาวนะครับ เป็นตัววิ่งรูดแล้วก็เข้าตัว ปกติ สองตัวล่างเนาะนะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวมาดูของวันนี้กันหน่อยนะฮะส่วนลาวเมื่อวานไม่เข้านะครับไม่เข้าเลย เข้ามางวดเดียว มาลองดูว่าวันจันทร์อีกทีนะครับว่าจะเป็นยังไงนะจะเข้าต่อหรือจะหลุดอีก นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเริ่มวันนี้กัน วันที่สิบสองนะครับ สองแปดหกหก ผลเมื่อวาน สองเก้าเก้าศูนย์ แปดนะครับ สองเก้าเก้า สองเก้าเก้า ศูนย์แปดนะ นี่ แปดสอง สิบหก เก้าสองสิบแปด แปด เก้าเจ็ดสิบสองนะครับ อืมมันจะเลข เดียวกันเลยนะครับหก แปดสองนะครับ ตอนนี้เป็นสี่แล้วก็ศูนย์นะ สี่ศูนย์ครับอ่าแถวนี้บ้างนะฮะ หนึ่ง เจ็ดหกแปดสองนะครับ แปดสามสี่ศูนย์นะฮะ หนึ่งเจ็ดสี่โอเค แล้วก็แปดหนึ่งนะครับ สามตัวก็เป็นหก แปดสอง หนึ่งเจ็ดสี่นะครับ ก็มาตั้งที่ ตรงนี้เลยสี่ศูนย์แล้วก็ แปดหนึ่งนะ สี่หนึ่ง สี่สองนะครับ ห้าศูนย์ หกศูนย์นะ สี่เก้าสี่แปด สามศูนย์แล้วก็สองศูนย์ดูแถวนี้ไว้นะครับนี่ครับแถวนี้ แปดสอง แปดสาม เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ แปดศูนย์แปดเก้า เจ็ดหนึ่งแล้วก็หกหนึ่งนะฮะ มาดูแถวนี้หน่อย อันนี้เข้าสองอันนี้เข้าหนึ่งสองสามสี่ครับ เข้าสี่เข้าสองนะครับยังไม่หลุดนะแถวนี้นะครับ ยังพอได้ลุ้นอยู่นะครับ อ่ะส่วนเบิ้ลนะฮะวันนี้ไม่มีเลย เลขเบิ้ลหายแล้วนะฮะ เบิ้ลไม่น่ามาละโอเคเดี๋ยวมาดู ฝั่งนี้กันต่อนะครับ เจ็ดเก้าอันนี้ หนึ่งแล้วก็สองนะ สองเก้าเก้า เป็นแปดนะครับ ตั้งที่เลขแปดนะ เลขแปดนะครับผมเลขแปด หนึ่งสองห้าเจ็ดแล้วก็เก้านะครับ จับวินกันนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะครับ สองห้า สองเจ็ด สองเก้านะครับ ห้าเจ็ด ห้าเก้าแล้วก็ เจ็ดเก้านะครับ ทางด่วนกันหน่อยนะครับวันนี้ขีด กว้างนี่ <coughs> ทำช่องกว้างไปหน่อยนะ แปดหนึ่ง แปดสองนะครับ แปดห้าแปดเจ็ดแล้วก็ แปดเก้านะครับนี่ครับ ส่วนตัวนี้อ้าวยังไม่ได้หาเดี๋ยวสักครู่นะฮะ สามเก้าเก้าศูนย์แปด หนึ่งสองสาม หกแปดแปด แปดศูนย์ หกเจ็ด ศูนย์หนึ่ง สาม โอเค ได้แล้ว หกเจ็ด ศูนย์หนึ่งแล้วก็สามนะฮะ อ่ะทีนี้ดูตัวชนหน่อยนะฮะ เจ็ดเจ็ดเจ็ดนี่พระเอกหยุดเลขเจ็ดครับวันนี้ เก้าเก้าไม่มีหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะครับมาสองตัวเลยครับวันนี้ ดูชนในด้วยนะครับหนึ่งไปแล้วสอง สอง ห้าเจ็ด เก้าไม่มีเลย อืมโอเคไม่ชนนะครับ ถ้ามาเขียนตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะ สอง ห้า เก้านะครับ นี่ศูนย์ ไม่มีหกด้วยครับหกหกศูนย์ แล้วก็สามนะครับนะครับที่ไม่ชนนะ หกตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูตัวชนสองฝั่งนี้ด้วยนะครับ หกศูนย์มีไหมไม่มีห้าศูนย์ สี่สอง สองสี่ไม่มีสี่หนึ่งไม่ใช่สี่ศูนย์ไม่มี สี่เก้า สี่แปด สามศูนย์ สองศูนย์ไม่มา ศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งมีนะฮะหนึ่งเก้านะครับ แปดสาม แปดสอง แปดสองมีใน ทางด่วนนี้นะฮะแปดหนึ่งตรงกลางนี้เลย แปดศูนย์ แปดเก้านะครับมีเลขแปด แปดเก้านะครับ ชนสองแล้วชนชนสามแล้วนะครับทางด่วน เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งนะครับ หนึ่งเจ็ดก็มานะครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะครับ แปดหนึ่ง แปดสองแล้วก็แปดเก้านะครับอันนี้คือที่ชนนะครับทั้งสองสูตรนี้ เจ็ดหนึ่งมีตรงนี้ด้วยนะฮะชนตรงนี้ ส่วนแถวนี้ชนสามครับน่าสนใจอยู่นะฮะ น่าสนใจนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวนี้นะครับ ชนแปดหนึ่ง แปดสอง แปดเก้านะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้างนะครับจะ ได้ ตัวเด่นตัวไหนนะครับ สูตรใหม่ล่าสุดนะครับผม หนึ่ง สองนะ สองเก้าเก้านะฮะ แล้วก็ศูนย์แปด เจ็ดเก้า สามสี่ ตัวนี้เป็นเลข หนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอเขียนรายละเอียดข้างๆก่อนนะ แปดศูนย์เจ็ด หนึ่ง สองสาม หก แปดแปดนะครับ หก เจ็ด ศูนย์หนึ่งแล้วก็สามนะฮะ ส่วนเลขหนึ่ง สี่ห้า แปดศูนย์สอง อ่ะดูตัวชนกันหน่อยนะ ตัวเด่นนะครับ เจ็ดเก้าสามสี่ ติดเลขสี่นะครับ เจ็ดเก้าสาม ห้า แปดศูนย์สองโอ้มาเพียบเลย เด่นเป็นเลขสี่นะฝั่งนี้นะครับ เลขเจ็ดมีหนึ่งตัวสองตัวสามตัวเลขศูนย์หนึ่งสองสาม เลขแปดหนึ่งสองสาม สี่โอ้ เลขสามนะฮะหนึ่งสองสามนะครับ เลขสองหนึ่ง สองนะครับเลขหนึ่ง หนึ่งสองนะเลขแปดไปแล้วเลขหกนะครับหนึ่ง สอง ฝั่งนี้เด่นแปดฝั่งนี้เด่นสี่นะครับ ฝั่งนี้สำคัญเด่นแปดด้วยนะครับ ให้เครดิตฝั่งนี้ด้วยนะสี่ แปดนะครับมีเจ็ดมีศูนย์มีสามเจ็ดศูนย์สาม แปดสี่เจ็ด สามเจ็ด สี่แปดศูนย์ สี่สาม อ่าได้ตัวนี้มานะ แปดสี่แล้วก็สามนะครับ แปดสี่ แปดสามแล้วก็สี่สามเด่นเป็นเลข สี่นะครับ เลขสี่นะฮะ ใช้เป็นวิ่งแล้วก็ รูดนะครับวันนี้เลขสี่นะฮะ โอเคครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดีนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับเดี๋ยวทำให้ดูกว้างๆหน่อยนะฮะ อันนี้ก็ใกล้เกิน อยากให้เห็นเต็มหน้าจอทั้งหมดเลย ค่อยแคปแล้วก็ค่อยซูมดูนะครับ มีสูตรเก่าสูตรใหม่แล้วก็ล่าสุดนะครับ โอเคครับวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับแนวทางฮานอยวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ